ลาวัดโพทองนะคะ จะมีเลี่ยม2แบบด้วยกันนะคะ จะเป็นเลี่ยมนะคะ สีดำใสนะคะ แบบนี้ นะคะ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมแบบดำใส องค์นี้จะเป็นเลี่ยมดำใสนะคะ จะต่อโค้ดวอนะคะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ โค้ดวอจะอยู่ตรงนี้ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมสีดำใสค่ะ นะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ จะเป็นแบบนี้ สีใสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีใสนะคะ แบบนี้ค่ะ องค์นี้จะเป็นเลี่ยมสีใสนะคะ สีใสสวยมากนะคะ ก็จะเห็นเด่นเลยนะคะ องค์พ่อปู่นะคะ องค์พ่อปู่พญาครุฑจะเป็นสีทองเลย จะเป็นสีทองนะคะ จะเห็นชัดเลยถ้าเลี่ยมใสนะคะ กันน้ำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพญาครุฑหลวงพ่อวรานะคะ วัดโพทองนะคะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะ